สิ่งที่น่าสนใจและประเด็นถกเถียงในกลุ่มประเทศยุโรปตอนนี้ นอกจากการรับมือกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและสงครามในยูเครน ประเด็นที่กำลังเป็นกระแสเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการขยายตัวของแนวคิดอนุรักษ์นิยมหรือว่าขวาจัด ที่มีอิทธิพลและได้รับการสนับสนุนมากขึ้นในหลายประเทศ กระแสนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามาแรงจริงๆในประเทศสำคัญๆในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งที่รัฐสภายุโรป และการเมืองในเนเธอร์แลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส รวมทั้งเยอรมนี ที่พรรคฝ่ายขวาจัดได้รับการสนับสนุนมากขึ้น รวมทั้งได้เป็นรัฐบาลด้วย สาเหตุที่อุดมการณ์ขวาจัดหรืออนุรักษ์นิยมได้รับการสนับสนุนมากขึ้น เป็นเพราะประชาชนเผชิญปัญหาความมั่นคงที่เกิดจากผู้อพยพ รวมทั้งเผชิญแรงกดดันจากนโยบายแก้ไขปัญหาโลกร้อน จนส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันและพลังงาน เพราะฉะนั้น แนวคิดแบบขวาจัด หรือการเน้นทำเพื่อประเทศชาติมากกว่าสังคมโลก จึงกลับไปได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่ากลับมีประเทศหนึ่งที่แนวคิดอนุรักษ์นิยมทางการเมือง ไม่ popular สวนทางกับประเทศอื่นๆ ประเทศนั้นก็คือสหราชอาณาจักร หรืออังกฤษนั่นเองค่ะ หลักฐานที่บอกว่ากระแสนิยมขวาจัดในอังกฤษไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรแล้ว ก็คือผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2567 ที่พรรคแรงงาน ซึ่งมีอุดมการณ์สายกลางค่อนไปทางซ้าย ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เอาชนะพรรคใหญ่ที่ครองอำนาจทางการเมืองมายาวนาน 14 ปีอย่างพรรคคอนเซอร์เวทีฟไปได้ แต่ลองวิเคราะห์กันดูดีๆ ความพ่ายแพ้ของพรรคอนุรักษ์นิยมในอังกฤษ จะเป็นเพราะว่าอุดมการณ์นี้ไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะผลงานของรัฐบาลหลายๆชุดที่ไม่ดี จนไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนกันแน่ ย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่ปีมานี้ อังกฤษเปลี่ยนผู้นำบ่อยมาก สะท้อนว่าความเชื่อมั่นของประชาชนต่อผู้นำรัฐบาลเนี่ยมีน้อยลงไปทุกที และสะท้อนว่าทิศทางการดำเนินนโยบายตามกรอบของพรรคอนุรักษ์นิยม ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื้อรังในสังคมได้ค่ะ เรามองว่าคำตอบของเรื่องกระแสขวาจัดในอังกฤษที่เติบโตสวนทางกับประเทศอื่นๆในยุโรป อาจจะเป็นเพราะชาวอังกฤษรู้ผลลัพธ์ของการวางตัวเป็นอนุรักษ์นิยมขวาจัดแล้ว เพราะว่าเริ่มต้นมาก่อนประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป หรือว่า Brexit เมื่อปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงที่มีกระแสคลื่นแห่งการต่อต้านสหภาพยุโรปรุนแรงมากในช่วงนั้น ในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้ชาวอังกฤษเห็นแล้วว่า การดำเนินนโยบายแบบขวาจัดก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เสมอค่ะ เพราะเมื่อเจอวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนเข้าไป พรรคอนุรักษ์นิยมก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ ประชาชนเลยต้องการความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และกลับไปสนับสนุนแนวคิดการเมืองสายกลางค่อนไปทางซ้ายแทน นักวิเคราะห์บางส่วนเขามองว่าปรากฏการณ์ในอังกฤษเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าคนนิยมอุดมการณ์ซ้ายหรือขวา แต่หลักๆก็คือมาจากการที่คนอังกฤษต้องการความเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่ไม่เหมือนเดิม คนอังกฤษพร้อมที่จะเลือกค่ะ แต่แม้ว่าการเมืองของอังกฤษในตอนนี้ คนจะหันกลับไปสนับสนุนอุดมการณ์สายกลางค่อนซ้าย หรือไปทางเสรีนิยมมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมในประเทศจะหายไป พวกเขายังคงเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสิทธิชาวอังกฤษอยู่อย่างเข้มแข็ง และที่น่าห่วงกังวลมากกว่าในมิติความนิยมทางการเมือง ก็คือกลายเป็นว่า ปัจจุบันคนที่นิยมแนวคิดนี้เนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มขวาจัดที่มีพฤติกรรมนิยมความรุนแรงสุดโต่งไปด้วย หรือว่าเป็น far right extremism นั่นเอง โดยกลุ่มคนเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อต่อต้านนโยบายสายกลาง และอุดมการณ์หัวก้าวหน้า โดยเฉพาะประเด็นใหญ่อย่างนโยบายรับผู้อพยพ ที่ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่พอใจ และพร้อมที่จะแสดงออกด้วยพฤติกรรมข่มขู่ทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงการชุมนุมประท้วงเพื่อคัดค้านการรับผู้อพยพ หรือการให้สวัสดิการแก่คนต่างเชื้อชาติและศาสนาในอังกฤษ ล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2567 อังกฤษก็ได้เผชิญเหตุการณ์การจลาจลเดือด เมื่อมีข่าวเผยแพร่ว่ามีคนร้ายใช้อาวุธมีดไล่สังหารคนในพื้นที่สาธารณะในเมืองเซาท์พอร์ต โดยในตอนนั้นมีรายงานที่ยังไม่ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้อพยพ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากลุ่มคนที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมขวาจัด ย่อมไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้แน่นอน เขาใช้โอกาสนี้ออกมาประชาสัมพันธ์แนวคิดของตัวเอง ก็เลยออกมาประท้วง พร้อมกับข่มขู่ว่าจะทำร้ายคนที่ไม่ใช่ผิวขาวด้วย การชุมนุมประท้วงเนี่ยลุกลามบานปลายกลายเป็นการจลาจลเมื่อมีการใช้ความรุนแรง มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้อพยพที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ การชุมนุมประท้วงขยายตัวออกไปมากกว่า 38 เมืองในอังกฤษเลยนะคะ สร้างความกังวลด้านความปลอดภัย จนหลายๆประเทศต้องออกมาประกาศเตือนการเดินทางไปยังสหราชอาณาจักรเลยค่ะ จากเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการรวมตัวของผู้ที่มีแนวคิดขวาจัด ชาตินิยมหรือว่าเชื้อชาตินิยมเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากับผู้ที่มีแนวคิดหัวรุนแรงสุดโต่งไปรวมตัวกันนะคะ เพราะว่าจะกลายเป็นอันตราย และทำให้สังคมอังกฤษไม่ปลอดภัยอีกต่อไป นายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุการจลาจลดังกล่าวว่าเป็นอันธพาลขวาจัดค่ะ แล้วก็บอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ข่าวปลอมทำให้คนออกไปสนับสนุนการประท้วงมากขึ้น ในตอนนั้นอังกฤษจะต้องระดมพลตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษออกมาควบคุมสถานการณ์ และรัฐบาลจะต้องจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อรับมือกับเหตุการณ์นี้ แม้กระทั่งองค์การสหประชาชาติยังกระตุ้นให้อังกฤษออกมาปกป้องสิทธิของกลุ่มคนที่เป็นผู้อพยพ ที่ควรจะมีสิทธิ์อาศัยอยู่ในอังกฤษอย่างปลอดภัย และให้เร่งแก้ไขปัญหาการเลือกปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ เรามาตั้งคำถามว่าแล้วใครกันอยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวเหล่านี้ จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการระบุตัวตนแกนนำในการประท้วง หรือผู้ชี้นำความคิดของกลุ่มขวาจัดนิยมความรุนแรง แต่พวกเขามีการรวมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นในสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเช่นกลุ่ม Patriotic Alternative รวมทั้งมีอินฟลูเอนเซอร์ในสื่อออนไลน์ ที่ทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบ ทำให้ผู้ติดตามข่าวสารถูกชี้นำได้ง่าย เรื่องราวที่เขาเอามาชี้นำก็คือจะบอกว่าผู้อพยพและคนต่างถิ่นเนี่ยคือปัญหาสำคัญของสังคมอังกฤษค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ต้นเหตุของปัญหาต่างๆ อาจจะมาจากความไร้เสถียรภาพทางสังคมและการเงิน ก็เลยทำให้คนอังกฤษมีแนวโน้มที่จะโดนชักจูงโดยกลุ่มลัทธิหัวรุนแรงฝ่ายขวาจัดได้มากขึ้น แม้ว่าจะยังไม่มีตัวแกนนำอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีนักการเมืองอังกฤษที่ประกาศตัวชัดเจนว่ามีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมนะคะ และก็ค่อนข้างจะสนับสนุนความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วงที่ออกมาคัดค้านนโยบายการรับผู้อพยพด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณไนเจล ฟาราช ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่เคยรณรงค์ให้สหราชอาณาจักรถอนตัวจากสหภาพยุโรปนั่นเองค่ะ เราอาจจะสรุปได้ว่าในมิติทางการเมืองเนี่ย อุดมการณ์สายกลางและเสรีนิยมจะยังครองใจคนหมู่มากในอังกฤษนะคะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศยุโรปตะวันตกอื่นๆ ที่กำลังเปลี่ยนไปเป็นอนุรักษ์นิยมมากขึ้น แต่ว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิยมความรุนแรงขวาจัดสุดโต่งก็ไม่ได้หายไปจากสังคมอังกฤษเลย เรื่องนี้จะยังคงเป็นปัญหาปวดหัวและความท้าทายของรัฐบาลอังกฤษ เพราะว่าสร้างความวิตกกังวลให้กับชาวอังกฤษมากขึ้นทุกวันค่ะ นอกจากนี้เรามีข้อสังเกตว่ายิ่งหน่วยความมั่นคงอังกฤษพยายามควบคุมสถานการณ์มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีการลงโทษผู้ประท้วงที่ก่อเหตุความรุนแรงมากขึ้น ก็ยิ่งเสี่ยงกลายเป็นเหมือนน้ำมันราดกองไฟ ทำให้กลุ่มที่มีแนวคิดหัวรุนแรงต้องการลุกขึ้นมาต่อต้านนโยบายของรัฐมากขึ้น โดยอ้างเรื่องสิทธิของชาวอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ เราเลยเชื่อว่าเรื่องนี้จะยังคงเป็นประเด็นความท้าทายด้านความมั่นคงของอังกฤษต่อไปในระยะยาว ขณะที่คนต่างชาติที่จะย้ายเข้าไปทำงานหรือใช้ชีวิตที่สหราชอาณาจักร ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ตราบใดที่สังคมและเศรษฐกิจของอังกฤษยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ คนเราย่อมจะเกิดความกังวล และถูกชักจูงได้ง่ายด้วยชุดข้อมูลที่อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะ ขอจบท้ายพอดแคสต์ในตอนนี้ด้วยการเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของคำว่าซ้ายจัดและขวาจัดในมิติการเมืองเนี่ยมีที่มาอย่างไร ว่ากันว่าคำว่าซ้ายหรือขวาในทางการเมืองเนี่ยมีขึ้นระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศสในช่วงปีคริสตศักราช 1789 ถึงปี 1799 ค่ะ ที่มาที่ไปของฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวามาจากการจัดที่นั่งในการประชุมสภาแห่งชาติ ก็คือผู้ที่นั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่สนับสนุนการปฏิวัติ ส่วนผู้ที่นั่งอยู่ฝั่งขวาสนับสนุนสถาบันประเพณีของระบอบเก่าค่ะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการแทนกลุ่มอนุรักษ์นิยมด้วยด้านขวา และกลุ่มที่เน้นการเปลี่ยนแปลงก็คืออยู่ทางด้านซ้ายนั่นเอง และในศตวรรษที่ 20 คำว่าฝ่ายซ้ายก็ถูกนำมาใช้กับการอธิบายขบวนการความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขบวนการสิทธิพลเมือง ขบวนการนิยมสิทธิสตรี ขบวนการต่อต้านสงคราม และขบวนการสิ่งแวดล้อมค่ะ ทั้งหมดนี้เราก็ยังคงเห็นความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือว่าที่ประเทศอื่นๆทั่วโลก The Intelligence Podcast ในตอนนี้ก็หวังว่าจะได้ทำให้เราได้เข้าใจกระแสการเมืองในยุโรปและสหราชอาณาจักรมากขึ้น ซึ่งหากใครที่มีความคิดเห็น หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับกระแสการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละประเทศ สามารถแชร์กันเข้ามาได้นะคะ ตอนหน้า The Intelligence Podcast จะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ